เรื่องของวัคซีน Moderna นั้นมีความคืบหน้าค่ะ แต่ไม่เกี่ยวกับนี่ละ ไม่เกี่ยวกับความคืบหน้าที่เรานำมาเนี่ย ไม่เกี่ยวกับวัคซีนโควิด แต่จริงๆแล้ว Moderna เนี่ยเป็นบริษัทที่พัฒนาวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มานานแล้วนะ เขาพัฒนาวัคซีนที่ผลิตจาก เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยมา มา มาก่อนหน้าที่จะเกิดโควิดแล้ว แต่พอสถานการณ์โควิดมา เขาก็เอาเทคโนโลยี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นี่แหละมาพัฒนาวัคซีนป้องกันโควิด ตอนนี้รายงานข่าวว่า Moderna เนี่ยนะคะ เตรียมขั้นตอนการทดสอบทางคลินิกสำหรับวัคซีนป้องกันโรคเอดส์ค่ะ ก็คือป้องกัน เอช ไอ วี นะคะ โดยเป็นการทดสอบร่วมกับอาสาสมัครกลุ่มเล็กๆ ที่มีสุขภาพแข็งแรงภายในสัปดาห์นี้ วัคซีนนี้ได้รับการพัฒนาขึ้นด้วยเทคโนโลยี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เช่นเดียว เช่นเดียวกับโควิดนั่นแหละนะคะ จนประสบความสำเร็จก่อนหน้านี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกเรื่อง เรื่องดีๆเรื่องหนึ่งเนาะ เพราะ เอช ไอ วี เนี่ย ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย โอ้โห โลกนี้กลัวโรค โรคเอดส์มากเลยนะ แล้วก็โรคเอดส์เนี่ยนะคะ ถ้ามีวัคซีนป้องกันก็จะดีต่อมวลมนุษยชาติมากเลยค่ะ คุณแม็กคะ
ครับผมสำหรับ Moderna นะครับก็ได้ประกาศความพยายามในการพัฒนาวัคซีนป้องกันโรคเอดส์หรือว่า เอช ไอ วี นะครับตั้งแต่เดือนเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้วก็เป็นโครงการริเริ่มวัคซีนต้านโรคเอดส์ระหว่างประเทศนะครับก็คือ ไอ เอ วี ไอ นะครับ International AIDS Vaccine Initiative ก็คือเป็นมูลนิธิของ Bill Gates นะครับ Bill and Melinda Gates Foundation เนี่ยก็เป็นตัวที่
อื ม
เรียกว่าเป็นทีมที่ช่วยสนับสนุนให้เกิดขึ้นนะครับโดยที่มีวัคซีนสองตัวที่มาทดสอบคือ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ หนึ่งหกสี่สี่ นะครับซึ่งจะเริ่มทดสอบกันวันนี้แล้วนะครับก็สิบเก้าสิงหาคมเนี่ยเริ่มทดสอบแล้วแล้วก็มีอาสาสมัครจำนวนห้าสิบหกคนที่มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ได้รับการทดสอบแล้วว่ามีการติดเชื้อ เอช ไอ วี เป็นลบนะครับก็คือ
อืม
เหมือนแบบ ทุกอย่างแบบคลีนนะครับก็จะลองทดสอบดูแล้วก็ทดสอบ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อีกตัวหนึ่งก็คือหนึ่งห้าเจ็ดสี่ต่อเนื่องกันไปนะครับเพื่อดูว่ามีความปลอดภัยแล้วก็ตอบสนองภูมิคุ้มกันมากขึ้นหรือเปล่าก็ แม้ว่าผู้พัฒนาวัคซีนหลายรายก็จะล้มเหลวมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าเทคโนโลยีล้ำหน้าของ Moderna เนี่ยก็น่าสนใจว่าจะทำให้บริษัทพัฒนาวัคซีนยักษ์ใหญ่เนี่ยประสบความสำเร็จในการสร้างแอนติบอดีที่มีประสิทธิภาพสูงในระบบภูมิคุ้มกันสำเร็จหรือเปล่านะครับก็ Moderna เนี่ยพอจับตัว เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยผมว่า รอบนี้ก็คือคนทั้งโลกก็คงเรียกว่ารู้จักก่อนหน้าโควิดเราแทบจะไม่รู้จัก Moderna อยู่แล้วไม่รู้จัก
อืม
เอ็มอาร์
ใช่ค่ะ
เอ็น เอ แต่ว่า value ที่คนทั้งโลกรู้จักแล้วก็คาดหวังของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยก็จะเริ่มเห็นในการประยุกต์ใช้ในโรค ชนิดอื่นๆโรคติดต่อชนิดอื่นๆมากขึ้นก็นับว่าเป็นโอกาสที่เติบโตของ Moderna ได้ดีมากๆจริงๆ Moderna เนี่ยใน ฝั่งตลาดทุนเนี่ยหุ้นเขาปรับตัวขึ้นมหาศาลนะครับ คือไฟเซอร์เนี่ย
อา
บริษัทมันใหญ่กว่าเยอะมาก Moderna เนี่ยมันไม่ได้ใหญ่เท่าไฟเซอร์
อืม
เพราะฉะนั้น จากเจ้าโควิดเนี่ยที่บอกว่ามีแต่เรื่องร้ายๆเรื่องลบๆเนี่ยบางบริษัทก็ได้ประโยชน์เชิงบวกอย่างเช่น
อืม
Moderna เนี่ยแหละครับผม
คือก่อนหน้าเนี้ยเราแทบไม่เคยได้ยินชื่อบริษัท Moderna เลยใช่ไหม แต่ตอนนี้พอเป็นวัคซีน
ครับ
Moderna นี้ คำว่า Moderna Moderna เนี่ยถูกพูดถึงทั่วโลก เขาก็เลยมูลค่าตลาดนี่สูงขึ้นเลยเหรอ
ครับ
สูงขึ้นเยอะมากเลยใช่ไหมคุณ
ใช่
คุณแม็ก อื
ถ้าจำไม่ผิดสองเท่าสามเท่านะครับสองสองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ครับผม
ม อืม ค่ะ
ดูเดือดก็รู้อะไรไม่สู้รู้งี้อีกครั้งครับ
เออ
ก็ตอนนั้นถ้า ได้ยินชื่อใหม่ๆแล้วรู้ว่าเออจะ
<laughs>
work ขนาดนี้ก็
รู้ซิรู้งี้ซื้อ Moderna ไว้ก็ดีใช่ไหม อ๋อ นี่ไง
ใช่ครับใช่ครับหกเดือนที่ผ่านมา
ๆ ๆ ขึ้นมาเขียวทีเดียว เออ
ใช่ครับแค่หกเดือนนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ฝากทีมงานกดสักห้าปีอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะเห็นกราฟที่มันโอ้โห ปรับ
อา
เนี่ยครับเนี่ยจากจากปีที่ผ่านมาเนี่ยสอง
เออ จากแบบว่าต่ำ ต่ำอยู่ตรงเนี้ยนะ อ๋อ แล้วพุ่งขึ้นขนาดนี้
เปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้
ลง
โอ้
ลงล้านล้านหนึ่งได้สักประมาณยี่สิบล้านอะไรเงี้ยครับ ประมาณยี่สิบ
<laughs> รู้อะไรไม่ ส ไม่สู้รู้งี้ รู้งี้ซื้อไว้ก็ดี
ใช่ครับ
อะไร
ผมว่าก็ถ้าเราทำงานอยู่
<laughs>
Moderna แล้วเรารู้ว่าผลการทำวัคซีนมัน
เออ
work อ่ะ เป็นพนักงานยังไงก็ก็ลุยครับอันเนี้ยเป็นเป็นโอกาสของแต่ละคนที่ไม่เท่ากันครับผม
ค่ะ